เปิดแฟลชก่อน สวัสดีนะคะ อ่ะเปิดแฟลช สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ามาไลฟ์สดในช่วงมายืนยันตัวตนก่อน ว่าได้ยืนยันตัวตนโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเสียงดังนิดนึงกะขออภัยเด้อ คุยกันสองคน โทรโทรศัพท์คนละเครื่อง มา วัน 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 โอ้ย รับหรือจังได วัน
อืม
<laughs> อ้าว เอิ่นตั้งสามสี่เทื่อว่าได้ยิน
กำลังดูแค่ดี
สวัสดี กำลังดูแพรรี่ กระแส โหนกระแสว่ะ
อืม
เอาสิว่าอันยังก็
เออ
อาจารย์
เอออาจารย์
อาจารย์ปีนเสาบ่พระปีนเสา พระปีนเสากับอาจารย์เบียร์บ่ ต้องไปเบิ่ง อันรายการโหนกระแสย้อนหลังอ่ะ เกิด ขนาดเห็นไตเติ้ลอ่ะขนาดน้ำฝนเบิ่งไตเติ้ลอ่ะเห็นแบบแบบในในในแอป TikTok เนาะมันก็แบบคือจังพาเบิ่งตลกดีตลกดี ตลกดีพี่น้อง กินข้าวแลงละไป วันนี้น้ำฝนจะกินไปละจะกินมาม่าไป อืมอืมอืม สวัสดีนะจ๊ะ ว่าสิใส่เอฟเฟกต์อะมันมีแต่เอฟเฟกต์อิหยังก็บ่รู้แหม เอฟเฟกต์ที่แบบว่า เป็นตุ๊กตาน่ะแปลกๆจังซี้มันบ่แม่นเอฟเฟกต์แบบผิวขาวใสก็เลยบ่ได้ใส่เลยบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ เดี๋ยวน้ำฝนสิให้เบิ่งเด้อว่า นี่ช่องของฝนมันได้การสร้างรายได้อันนี้มานะคะ มีผู้ใดได้คือน้ำฝนแน่ น้ำฝนก็ได้ โฆษณา ในสปอนเซอร์โฆษณาที่ได้รับสปอนเซอร์มันเป็น มันเป็นอัน เครื่องมือใหม่อะนะคือช่องที่ยังบ่ทันละผ่านก็ได้ได้คือกันเบิดได้เบิดทุกเพจ จริงพอเรากดเข้าไปเบิ่งมันก็ยังบ่ทันละมีอิหยังเพราะว่า Facebook มันก็ยังบ่ทันละอัปเดตอิหยังอะนะถ้าสิเต็มระบบอีหลีก็ประมาณปีหน้า ก็สิเต็มระบบอีหลีเด้อแต่ว่าช่วงนี้มันแจกเครื่องมือหนักแรง Facebook อะ Facebook แจกเครื่องมือหนักแรง เน็ตถอยก็ช้าอีกแล้วบัดนี้ คอยว่า ยืนยันตัวตนเพื่อสร้างรายได้แล้วเนี่ยเพราะว่าการไลฟ์สดนี่มันเป็นการที่ เปิดค่าการมองเห็นที่ดีที่สุด อืมเขาว่าจังสี่เนาะ เขาบอกว่าการไลฟ์สดเป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีที่สุด เออเธอกะรีว่าหลุมนะเฮ้อน้อยนึงค่ะ แล้วจะสื่ออันสมอทอไข่ดอก
ขาดรถแล้ว
บอสื่อแบบไหลซ้ายน่ะ มันเสียบสองหูอยู่แต่มันเป็นไหลซ้ายสมอทองน่ะ จะซื้อดอก เปิดได้อยู่ใส่กันเบาๆแน่ <laughs> อยู่น้ำกันปตีกันเรื่องเสียงโอ้เนาะมันเป็นยังดอก อ่าส่องของน้ำฝนส่องดีนะคะเป็นส่องส่องโปรไฟล์ลักกะสิ นี่เลยตามนี้เลยพี่น้องเหลืออย่างเดียวที่ยังบ่ผ่านก็คือโปรแกรมโปรแกรมสมาชิกนะคะ อืมยังบ่ผ่าน แต่ว่าอย่างอื่นก็ผ่านเบิดละล่ะ แต่ก็ยังบ่ทันละปังพี่น้องก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดตามประสาก๊อกๆแก๊กๆแต่จะเล่นบ่ได้หยังกันยังเล่นกันจังซี่นะก็เฮ็ดไปสิเป็นหยังได้น้อยได้หลายก็สะสมไป มันก็สิได้หลายเองมื้อนั้น เฮาเฮ็ดซุมื้อเฮาก็สิชินเฮาก็สิคล่องเท่านั้นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดซุมื้อเฮาก็สิได้พัฒนาเจ้าของทุกมื้อเฮาก็สิแบบว่าเฮาเฮาก็สิดีขึ้นซุมื้อซุมื้อซุมื้อคิดแค่นั้นพอ ผู้อื่นเขาก็ยังเฮ็ด ผู้อื่นเขาก็ยังเฮ็ดได้แต่ผู้เฒ่าหัวงอก เออเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปเขาเจ้าแฮ่งผู้ติดตามหลายกับผมเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะสู้ๆเนาะผู้ใดที่เฮ็ดคลิปลงโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้เครื่องมือของน้ำฝน แต่ว่าถ้า ถ้าผู้ใดที่บ่ทันละผ่านเกณฑ์นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะคนที่ยังบ่ทันละผ่าน โฆษณาใน stream นะคะ ให้กดเข้าไปแล้วก็ไปกด กดหม่องฉันสนใจไปกดหม่องหันเลยแล้วก็ กระทาว่าสองเฮาสิผ่านบ่ถ้าสองเฮาผ่านมันก็สิเกิดขึ้นแบบนี้การสร้างรายได้จากเนื้อหาจะขึ้นแนวนี้เลยพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังหลายเฮ็ดไปเฮ็ดไปเดี๋ยว Facebook มันก็ มันก็สิให้เครื่องมือเฮามาเอง บัดนี้พอเฮาได้เครื่องมือแล้วเฮาก็ต้องมาเฮ็ดให้เหรียญขึ้นอีกเด้บัดนี้เฮาสิเฮ็ดแนวใดให้เหรียญขึ้นเนาะ เฮาสิเฮ็ดแนวใดน้อ เฮ็ดแนวใดเฮาก็ต้องโพสต์บ่จะเป็นรูปภาพ การโพสต์รูปภาพนี่เป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีดีดีมากๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเอาหน้าเจ้าของออกกล้อง หรือว่าเอาหน้าเจ้าของแบบว่า ออกหน้ากล้องจั่งซี้นะแบบว่ามันสิเปิดค่ามองเห็นแบบดีแรง บัดนี้ มันก็บ่แม่นสิได้เงินเขาง่ายง่ายเดะพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องมันต้องเฮ็ดมันต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเท่านั้นนะ ได้น้อยได้หลายนี่เราบ่รู้ว่าคลิปไหนมันสิได้หลายได้น้อย เพียงเรารู้แต่ว่าเราต้องเฮ็ด แต่เราอยากได้เงินเขานะเออน้ำฝนแนะนำแนวนี้เฮ็ดซุมื้อไปเลยเฮ็ดให้มันชิน เฮ็ดคือจั่งเราเล่นแพลตฟอร์มอื่นปกติจั่งซี้นะถ้าผู้ใด อยากผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เนาะ น้ำฝนแนะนำเลยให้ลงมือเฮ็ดเลยพี่น้องถ้าใช้โปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวนะคะก็ ถ้าใช้โปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวให้ไปเปิดโหมดมืออาชีพ เปิดโหมดมืออาชีพเปิดอยู่หม้องใด ไปเปิดไปที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะแล้วก็ สังเกตว่าสิมีจุดสามจุดอยู่ จุดสามจุดอยู่มุมมุม อยู่มุมมุมเลยวันนี้ก็จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปแล้ว กลับไปหาคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพเท่านั้นแหละพอเขาเปิดโหมดอาชีพมันก็จะมีปุ่มแดชบอร์ดหลังบ้านขึ้นมาเป็นปุ่มแดชบอร์ดหลังบ้านเป็นปุ่มหลังบ้านของ Facebook บัดนี้เราก็โพสต์ได้เลยโพสต์รูปนิ่งรูปข้อความ คลิปสั้นคลิปยาวโพสต์ไปเลยพี่น้องโพสต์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  บัดนี้พอเขาโพสต์ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของเขาแล้วเขาก็สิส่งเครื่องมือมาให้เฮาแนวนี้เลยพี่น้อง บัดนี้พอเขาได้เครื่องมือมาแล้วเขาก็ต้องมาเฮ็ดอีกแล้วว่า เขาก็ต้องมาเฮ็ดให้มันสร้างรายได้ให้มันเกิดรายได้อีกว่าเฮาสิ เฮ็ดได้ส่ำใดอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนเนาะอันนี้ก็น้ำฝนบ่สามารถที่จะตอบได้ เพราะว่าน้ำฝนก็ คลิปบ่ได้ปังอิหยังมากมายเพราะว่าน้ำฝนก็บ่ได้ ก็เล่นเล่นแบบม่วนๆหัวๆไปแหละนะก็ลงเล่นลงหัวไป คือน้ำฝนอาศัยว่าน้ำฝนลงดู๋ๆแล้วก็ขยันอาศัยว่า คลิปหลาย คลิปหลายแล้วก็มีหลายเพจจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่ามีหลายเพจเนาะ น้ำฝนก็ ตอนนี้น้ำฝนมีมี Facebook อยู่ทั้งหมดสี่เพจรวมรวมเพจนี้นำนะ ตอนนี้ช่องนี้ผ่านเบิดบัดนี้น้ำฝนก็สิมาเฮ็ดอีกช่องหนึ่งให้มันผ่านจั่งซี้นะแล้วคิดเบิ่งถ้ามันผ่านทั้งสี่ช่อง มันก็สิเป็นรายได้ให้เราได้เลยเดะพี่น้องคิดง่ายๆแค่นี้เนาะ ถ้าเราโพสต์รูปนิ่งถ้าเราผ่าน การโพสต์รูปนิ่ง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคอมเมนต์ทักทายได้ได้เด้อ เว้าบ่เก่งดอก เว้าบ่เก่งแต่ว่าหั้น สิพยายามเว้า แต่ฝนมี Facebook อยู่สี่เพจตอนนี้ ตอนนี้ช่องโปรไฟล์หลักที่น้ำฝนกำลังไลฟ์อยู่นี่ก็คือมันผ่านเกณฑ์แล้วเหลือแต่โปรแกรมสมัครสมาชิกยังบ่ทันละผ่านแต่ก็บ่ได้ซีเรียสบ่หันบัดนี้น้ำฝนสิมาปั่นอีกสามช่องที่เหลือให้ผ่านบัดนี้ ถ้าสมมติว่าถ้าผ่าน ผ่านโบนัสประสิทธิภาพทั้งสี่เพจ ถ้าน้ำฝนโพสต์รูปภาพทั้งสี่เพจน้ำฝนก็สิมีเหรียญ โพสต์เฉพาะรูปภาพอะ น้ำฝนก็สิมีเหรียญนะพี่น้อง แล้วคิดเบิ่งถ้าน้ำฝนดู ดูถ่ายคลิปดูหานั่นหานี่มาลงในเพจอะ มันก็สิบ่เป็นรายได้ขึ้นแน่บ่พูดถึงว่า สิได้น้อยก็สร้างมันเพราะว่าเรายังบ่ทันละมีตัวตนเราบ่แม่นดาราเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปจังซี้นะแต่ว่าเราอาศัยว่าเราอาศัย แบบว่าเราขยันแล้วก็ อาศัยแบบว่าเราเราสร้างตัวตนน่ะนะเออ สร้างตัวตนไปเรื่อยๆฝึกฝนเจ้าของไปเรื่อยๆพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆจังซี้นะน้ำฝนเชื่อว่าทุกคนที่เฮ็ดใหม่ๆแน่นอนว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิเฮ็ดแนวใดจังซี้นะน้ำฝนเชื่อแนวนั้นเพราะว่าน้ำฝนก็เฮ็ดคลิปลงโซเชียลมาหลายปีแล้วเนาะก็ลงหลายในหลายในหลายๆแพลตฟอร์มจังซี้นะเออแล้วก็ใน ใน Facebook นี่ น้ำฝนจำได้ว่าน้องข้าวหอมได้สามเดือนน้ำฝนก็มาลงใน ในเลี้ยวแล้วก็ผ่านเลี้ยวตอนนั้นน่ะช่องนี้แหละ น้องข้าวหอมได้สามเดือนตอนนี้น้องหอมน้องข้าวหอมได้สองขวบกว่าแล้วล่ะ ก็สองปีกว่าสิผ่านเครื่องมือทั้งเบิดนี่นะ คิดเบิ่งว่ามันก็ใช้เวลาโดนเติบแหน่บางคนก็ ปีหนึ่งบางคนก็สามเดือนบางคนก็ห้าเดือนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็ความขยันแล้วก็ ก็ขึ้นอยู่กับคลิปเฮานำจังซี้นะอืมมันก็หลายๆอย่างประกอบประกอบกันจังซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากัน <laughs> เขินๆจั่งใดบุ เพราะว่าเฟซ Facebook หลักนี่ก็สิมีแต่คนรู้จักแต่ส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ก็คือเครื่องมือที่น้ำฝนผ่านนะคะอยากจะมาบอกต่อถ้าเพื่อนๆสนใจก็เปิดโหมดมืออาชีพได้เลย แต่ว่าถ้าว่าอยากเอาโปรไฟล์ ส่วนตัวเฮ็ด เฮ็ดเป็นแบบว่าเปิดโหมดมืออาชีพเราก็เปิดเพจอีกสร้างเพจใหม่เลยก็ดีคือกันเพราะว่าเราบ่ต้องมากังวลว่าที่ผ่านมาเราโพสต์หยังที่มันผิดกฎชุมชนไปแหน่จั่งซี้นะมันจะเฮ็ดให้ช่องเรามัน ผ่านยากจั่งซี้นะก็เปิดเพจใหม่ก็ดีคือกันแต่ว่าเพจมันสิ มันสิยากกว่าโปรไฟล์ ส่วนตัวนิดนึงอะนะน้ำฝนคิดว่านะ เพราะว่าเพราะว่าอ่า Facebook ส่วนตัวส่วนมากก็สิ เป็นคนรู้จักส่วนมาก แล้วก็เพจนี่เราต้องมาเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์เลย มันก็สิยากยากกว่ากัน แต่ว่าก็บ่มีอิหยังเกินความสามารถของเราหรอกถ้าเราสิเฮ็ดนะพี่น้องนะ มื้อนี้ มื้อนี้มาไลฟ์ เปิด ค่ากันมองเห็นได้ สิเว้าได้โดนส่ำใดน้อพี่น้องคอมเมนต์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนเว้าบ่เก่งดอกพี่น้องแต่ว่าถ้าอยู่หน้ากล้องแล้วมันก็ต้องเว้าน่ะ ถ้าเห็นเห็นกล้องมันก็ต้องเว้าพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์จากหูหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ถ้า Numfon ฮู้ก็สิตอบให้ถ้า Numfon บ่ฮู้ก็บ่ตอบเนาะ ถ้า Numfon บ่ฮู้ก็คือบ่ตอบ แต่ว่าสิไปหา ข้อมูลมาให้แล้วก็สิมาเฮ็ดคลิปให้ทีหลังจั่งซี้นะ แต่ว่าเสียงก็สิดังน้อยนึงนะเพราะว่านี่ อยู่กับคุณชายโอ้ท่านอนนี่คือเลย คือเขาหอมเลยในคลิปอ่ะเห็นอยู่ จริง
ลูกพ่อแล้ว
เหมือนเลยอ่ะ
ลูกพ่อ
กระโพดหลายสิคือพอมันหลายนะ คือแม่แน่ก็ได้ดอก บ่ไหว
มีหมองไหนคือเมียเลย
จะสิเอาอันนี้ออกลูกเอาอันนี้ลงก่อนเนาะ
ที่มีอ่ะคือเมีย เป็นผู้หญิงคือเมีย
เออเสืออยู่ดอก อ่ะเอาลงแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ก็สิเหลือแค่ หน้าน้ำฝน กับ คนติด คนติดหยังวะติดเกมหรือติดหยัง โอ๊ยก็นอนดีๆแน่บ่เมื่อยวะทายนี่
โอ
เอาไหมวะเอาไหมวะ
้ ว้า
บ่เอาวะ บอกว่าเป็นคำแล้วได้นะ
มีคนเบิ่งก่อน
มีแล้วเนาะมันเป็นคนน่ะสิเป็นหยัง แต่คน
ย่ามย่ามไหนมึงเปิดเผยว่ามึงรวยไอ้กูรับปากขักแท้
โอ้ย หามึงเด้ย คนเฮาอย่าไปโทษนู่นนี่นั่นในโทษเจ้าของนี่
บ่ได้โทษไอ้แต่ถามเนี่ย
ลำบากว่าลำบาก จะไปโทษสิ่งแวดล้อมนะโทษเจ้าของนี่ อ่ะมื้อนี้มาทักทายกันซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจังพ้อกันในไลฟ์หน้าเด้อจ้าแค่นี้แหละเด้อบ๊ายบาย